สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็ unbox อีกแล้วค่ะ บอกแล้วว่าช่วงเนี้ยพี่มุก F หนักมากนะคะ ก็เข้าไปในกลุ่ม ไลทอป นะคะต่างๆ แล้วก็เจอไหนถูกใจก็กดสั่งซื้อมานะคะ วันนี้มีอีกสองกล่องนะคะ อันนี้แกะไว้แล้ว อันนี้จะมาแกะพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวดูอันแรกก่อนละกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เรายังไม่บอกว่าซื้อมาจากที่ไหนยังไงนะคะ ถ้าใครสนสนสนใจนะคะ ก็ถามหลังไมค์ได้ เหตุผลที่พี่มุกยังไม่บอกว่าอะไรยังไง เพราะว่าบางทีเราพูดถึงเขาเนี่ย บางทีเราแบบไปวิจารณ์ไปอะไร เดี๋ยวจะกระทบกระเทือนกันนะคะ เราก็ไม่อยากให้เขาผิดใจ บางทีเราก็แค่แบบออกความเห็นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เรามาดูกันเลยละกัน นี่คืออันแรก อันนี้มาเป็นแบบเปลือยรากนะคะ เขาก็ห่อมาอย่างนี้ วิธีการห่อเขาจะเป็นแบบนี้ พี่มุกก็จะตัด แล้วก็แกะ แล้วก็ดูไปด้วยกัน จำไม่ได้ละอันไหน F ก่อน F หลัง อันนี้หน้าตาแบบธรรมดามาก มีความย่นนิดหน่อยนะคะ ราคาเขาก็ยังหลักสิบอยู่ อันที่หนึ่ง วางเรียงไว้ตรงนี้แล้วกัน อันที่สองเป็นอันจิ๋วจิ๋วถ้าเกิดตัดแล้วไม่เสียเวลามาก พี่มุกก็จะตัดไปทีละอันตัดไปคุยไปนะคะ อ่า อันนี้เขียวๆ อันนี้รู้สึกจะเป็นแถมนะคะ ตัวแถม อันต่อไปค่ะ เหมือนเช่นเคยนะคะว่าทุกอันที่เราสั่งซื้อมาเนี่ย เราเลือกตามที่เราชอบแล้วเราก็ดูว่าโอเค คุ้มค่าคุ้มราคาณตอนนั้นที่สุดแล้วอันนี้สีออกส้มๆเหลืองๆอีกแล้วค่ะ นี่นะคะ มาถึงรากเขาก็จะแห้งมากเลย พวกนี้ก็คงต้องตัดแต่งรากนะคะ เอาจริงๆนะ ซื้อจากทางไปรษณีย์เนี่ย มีของเยอะสุดแล้ว ไปเดินตลาดนัดจตุจักรนะคะ ไม่ค่อยมีขายน้อยมาก อันนี้ก็เป็นสี basic basic ออกเขียวๆเหลืองๆนะคะ เป็นจุดๆนะก็น่ารักดี ตอนนี้พี่มุกเห็นที่เขามีเป็นแบบเป็นสีชมพู สีม่วง สีเขียวอะไรพวกนี้ แต่ดูราคาค่อนข้างยังแพงอยู่เนี่ย สีน่ารักมากเลย แต่ตอนนี้ไอเดียพุ่งพล่านมากว่าแบบเราจะปลูกแบบไหนยังไงนะคะ แต่เราก็ยังไม่ถึงขั้นตอนการปลูกค่ะ ตอนนี้เราแค่ อันนี้จะออกเขียวๆ นี่ข้างๆเขียวๆเห็นไหม เขาอ้วนใหญ่มากเลยนะคะ ในนี้ก็จะเป็นน้ำทั้งหมด แล้วก็ผิวเขาเนี่ยบอบบางมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรเราต้องทำเขาด้วยเบาๆ ผิวเขาบางมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องทำด้วยความระมัดระวัง กรรไกรพี่มุกก็รู้สึกว่าไม่คมอ่ะ ใช้กรรไกรที่ตัดนี่ อุ้ยอันนี้น่ารัก เอ๊ะ เอ๊ะ เราเอฟอันนี้ด้วยเหรอ สงสัยอันนี้เขาจะแถมมาให้นะคะ มั่นใจว่าอันนี้เราไม่ได้ เอฟ มา โอ้ย คนขายใจดีมากเลยค่ะ แถม แถมให้เยอะนะคะ สองอัน เอาจริงๆนะ จำไม่ได้หรอกว่าสั่งอะไรไปบ้างอะ ต้องไปเปิดดูในข้อความหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่เขาสรุปยอดมาให้ แต่ว่าถ้าถามว่า อุ้ยร้านนี้ซื้ออะไรมาบ้างเนี่ย ช่วงนี้นะคะ จำไม่ได้เลย บอกแล้วไงว่า F อย่างบ้าคลั่ง <laughs> อันนี้ค่ะก็จะรองด้วยใหญ่ๆนะคะ เหลืออันสุดท้ายค่ะ สำหรับร้านนี้กล่องเล็กๆ ทุกเจ้าก็จะมีค่าส่งประมาณ ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งค่าส่งจริงๆอ่ะก็ประมาณสัก ยี่สิบห้า บาท ที่เหลือก็จะเป็นค่าแพ็คนะคะ เราก็ต้องเผื่อไว้ให้ค่าทิชชู่ ค่าอุปกรณ์ในการแพ็คของพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะ ทุกอย่างมีต้นทุนนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเขาบอกค่าส่ง หกสิบ แต่ว่าเอ๊ะเราดูข้างหน้ามันไม่ถึงเนี่ย เพราะว่าทั้งค่ากล่อง ค่าใยๆ ค่าทิชชู่ ทุกอย่างมีต้นทุนหมด ถึงแม้ว่าบางครั้งจะเป็นกล่องรีไซเคิลนะคะ ทุกอย่างก็มีต้นทุนค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้อง ในฐานะถ้าเราเป็นผู้ซื้อเราก็ต้องเห็นใจผู้ขายนะคะ ก็ดีนะคะ พอเราเป็นผู้ซื้อเราก็จะทำให้เราเข้าใจผู้ขายมากขึ้น เราเป็นผู้ขายแล้วเราก็เข้าใจผู้ซื้อมากขึ้นค่ะ พอเราได้ซื้อเองนี่นะคะ หมดแล้วสำหรับอันแรก ได้มาทั้งหมด ตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เขาจะมีความย่นๆอย่างนี้นะคะ ซึ่งจากที่ทราบมาก็คือเขาย่นเพราะเขาขาดน้ำ คือพอเราลงปลูกเนี่ย โอ้ยสุนัขข้างบ้านเขาอยากคุยด้วยอ่ะ อย่าพึ่งสิคะ <laughs> นี่นะคะ ถ้าเราลงปลูกแล้วเขาได้น้ำเขาก็จะตึงเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือจากข้อมูลเขาบอกมาว่าอย่างนั้นนะคะ เราก็ต้องรอดูอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้เราก็เชื่อไปแบบนั้นก่อน อ่ะ ทีนี้อีกกล่องหนึ่งค่ะ เช่นเคยนะคะ ไม่บอกว่ามาจากไหน อันนี้ อันนี้กรีดสดๆเลยค่ะ พลืด ตื่นเต้นอะ สนุกอะ เหมือนแบบ มีคนเคยบอกพี่มุกว่าแบบเวลาเราสั่งของออนไลน์อะ ความรู้สึกมันจะเหมือนเราได้ของขวัญอะ เราได้ของขวัญทุกวันอะ เวลามีคนมาส่งของเราก็เหมือนแบบ เหมือนวันเกิดแล้วเราได้ของขวัญใช่ไหมคะ อย่างนี้เราคือ เราสั่งของให้ตัวเองแต่เราก็ลืมไป แล้วพอมีคนเอามาให้เงี้ย ก็เหมือนแบบ เอ๊ะ อะไรนะ แล้วเราก็เปิดดู อันนี้มีสามกระถาง เอ๊ะ อะไรนะ จริงๆนะเนี่ย เอ๊ะ อะไรนะ สั่งอะไรไปนะ <laughs> สามค่ะ กล่องเก็บไปก่อน นี่ เปิดดูพร้อมกันเลย อ่า อันนี้เขาจะห่อด้วยกระดาษด้านนอกอีกหนึ่งครั้ง เหมือนกันกระแทกเพิ่ม แล้วก็ด้านในเป็นกระดาษทิชชู่ห่อแน่นนะคะ ร้านนี้ก็ส่งทั้งกระถาง ห่อค่อนข้างแน่น และที่ข้อดีคือ คือห่อแน่นเนี่ย พี่มุกว่ามันก็คือข้อดีอย่างหนึ่งแล้วของของ การแพ็คของนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีไปใหญ่เนี่ย ต้องแกะง่ายด้วยค่ะ ห่อแน่นจริง แต่แกะยาก แล้วกว่าจะแกะได้ต้นไม้ยับเยินนี่ก็บางทีก็ ไม่ดี อ่านี่ อ๋อ อันนี้เป็นเด็กเล็กๆที่เราไป เอฟ มาช่วงแรกๆ นี่นะคะ นี่แล้วเขาก็จะอัด ทิชชู่มา จนแน่นจนเลยน้องไม่ขยับ โอ้ ถือว่าเขาแพ็คดีมากค่ะร้านนี้ นี่ การแทรกทิชชู่เข้าไปก็ไม่ใช่ง่ายนะคะ ต้องใช้วัสดุเล็กๆ แล้วก็ แทรกไม่ดีก็จะไปจิ้มเจ้าตัวไลทอปด้วยนะคะ นี่ค่ะ กระถางแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ ประมาณร้อย ห้าสิบอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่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 ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ราคา แต่ถ้าแพงกว่านั้นพี่มุกก็คงไม่ได้ซื้อมาหรอกค่ะ ราคาประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราได้แบบเจ็ดต้นร้อยห้าสิบบาท เจ็ดสองสิบต้นละยี่สิบบาท คือเวลาเราคิดราคาพวกนี้เราคิดเป็นราคาต่อต้นมันก็จะดู เบาบางลง อันที่สองค่ะ ใครสนใจว่าซื้อจากที่ไหนอะไรสอบถามได้นะคะ แต่ให้ไปถามที่เพจนะคะ เพราะว่าพี่มุกขอตอบทางข้อความจะไม่ตอบทาง เอ่อ อะไรอะทางคอมเมนต์ใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสาธารณะเราก็ สงวนให้เขาดีกว่านะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อยากโฆษณาให้เขานะ แต่ว่าบางทีบางเงี้ยอย่างเราคุยเล่นเงี้ยบอกว่าอุ้ยอันนี้ดูสิเหี่ยวเชียวอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนแบบไปกระทบคนขายเขาค่ะ อันนี้อันต่อไป แต่ว่าถ้าใครอยากทราบจริงๆว่าซื้อที่ไหนพี่มุกยินดีบอกค่ะพี่มุกไม่ไม่ไม่ได้มีความลับอะไร แต่แค่เราต้อง รอบคอบนิดนึงแล้วก็เราก็ไม่อยากจะไป กระทบกระเทือนบางทีเราพูดเล่นหยอกล้อกับตัว <laughs> ต้นไม้ของเราอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีมันกลายเป็นเหมือนว่าแบบอุ้ยเราไป พูดจาล่วงเกินเขาอะไรเงี้ยเราก็ต้องระวังนิดนึงนะคะนี่ค่ะโอ้ยตัวนี้ก็น่ารัก คือถ้าไม่ติดว่าเขาอันเล็กนะ น่ารักมากเลยแต่ก็ยังว่านะคะ เนี่ยก็จะตั้งปณิธานว่าจะไม่ซื้อขนาดเล็กๆอันนี้ก็ยังเล็กอยู่นะ เพราะถ้าเล็กไปเนี่ยอย่างที่แบบเป็น pot สีพาสเทลสวยๆนะ pot แบบสิบคูณสิบ ห้าหกร้อยนะคุ้มนะแต่ว่าเนี่ยพี่มุกที่พี่มุกได้มาน่ะมันเล็กจิ๋วไป หลังจากนี้ตั้งปณิธานว่าจะซื้อใหญ่ๆแต่ก็อันนี้ก็ได้เล็กๆมาอันนี้ก็ ถือว่าโอเคนะคะอันนี้ก็คือ เราไม่ต้องไปทำอะไรเขาแล้วเอาวางเขาไว้ก่อนนะคะ นี่ วันนี้ก็ อีกสองกล่องที่มาวันนี้ค่ะ ได้มาอีกเท่านี้นะคะ ไว้ไว้ทำหล่น นี่เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มุกเห็นเขาทำอย่างนี้ เราจะทำตามเขาบ้าง เวลาตอนเขาขายอะค่ะเขาทำอย่างนี้แล้วเขาก็ถ่ายรูปมา แล้วเราก็ซื้อเลยเคลิบเคลิ้มมากมันเป็นอะไรที่ดู ดูน่ารักมาก นี่อันนี้แถม นี่นะคะ นี่คือเซตแรกที่เราสั่งมา สีสันสวยงามนะคะ ราคาหลักสิบค่ะ ไม่ไม่ถึงหลักร้อยต่อ แล้วก็อันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งนะคะ ก็วันนี้มา unbox ให้ดูก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีตัดแต่งรากให้ดูนะคะ ทำไปทีละขั้นนะคะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ฝากตามไปที่เพจ MookCactus นะคะ ก็มีข้อมูลข่าวสารอื่นๆ มีสินค้ากระบองเพชรต่างๆนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะหันมาปรับปลื้มชื่นชมเจ้าไลทอปนะคะ แต่ว่ากระบองเพชรหนามๆเราก็ยังรักเขาอยู่นะคะ ก็ฝากไปกดไลค์เพจเป็นกำลังใจให้พี่มุกด้วยนะคะ พี่มุกทำเพจด้วย แล้วก็มี ไอ จี ด้วยนะคะ ก็ฝากตามไปกด follow ให้กำลังใจทุกอันเลยแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอให้มีความสุขในการ F ต้นไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ